สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาดูหลักการนะครับ วิธีการทำคานยื่นออกไปเท่าไหร่นะครับ มันถึงจะคุ้มค่าเพิ่มพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยนะครับ ว่าไม่อยากตัดเหล็กนะครับ เจ้าของบ้านว่าเหล็กยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ถักมาอย่างดีเลย จะมาห่างเสาออกมายื่นออกมาแค่1เมตรนะครับ มันก็ไม่ใช่นะครับ เสียดายเหล็กนะครับ มันยื่นออกไปเท่าไหร่ดีนะครับ ถึงจะแข็งแรงแล้วก็ เพิ่มประโยชน์ใช้สอยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้เยอะขึ้นนะครับเหล็กถักผมสูง 25 เซนนะครับเหล็กครับใช้เหล็ก2นิ้วคูณ2นิ้วนะครับ ตัวล่างตัวบนเป็น 3 นิ้ว คูณนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้า จะเป็นเหล็ก ทั้งตัวบนตัวล่างนี้จะเป็นเหล็ก2นิ้วคูณ2นิ้ว ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเหล็กถักนะครับ ระยะห่างก็ 50 เซนนะครับโดยประมาณนะครับ ซึ่ง ระยะยื่นเนี่ยผมยื่นออกมาด้านข้างนะครับเมตร92เซนนะครับนี่ ระยะยื่นนะครับอาสี ด้านข้างนะครับ จริงๆมันก็ได้2เมตรก็ยังได้นะครับ แต่ว่ามันไม่พอดีกับหลังคานะครับ มันไม่ลงตัวนะครับ ก็เลยเอาแค่เมตร92เซนนะครับ จากต้นเสานะครับเนี่ย แข็งแรงครับแข็งแรงนะก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้เยอะนะครับ ต่อไป ระยะยื่น ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ย จากต้นเสาออกไปหาชายคานะครับนี่ เท่าไหร่ถึงจะดีนะครับ ก็ มันก็แล้วแต่ เจ้าของบ้านหรือว่าความเหมาะสมของหน้างานนะครับ โดยมาตรฐานทั่วไปก็ 1 เมตรกับเมตร20นะครับ แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่า เหล็กนะครับ มันยื่นได้สามารถยื่นออกไปได้ เกือบเกือบ2เมตรเหมือนกันนะครับ บ้านผมเนี่ยผมยื่นออกไปเมตร80เมตร90นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ อะไรที่มันทำออกไปได้แล้วครับมันแข็งแรงมันไม่เสียหาย แล้วมันเพิ่มพื้นที่ ประโยชน์ใช้สอยให้เรานะครับ มันบังแดดบังฝนได้ดี ก็ ให้พี่น้องพิจารณานะครับนะอย่างโรงจอดรถหลังนี้นะครับ ผมยืดออกไป เมตร35เซนนะครับ จากต้นเสานี่นะ ถ้ารวมชายคาแล้วเนี่ยก็จะประมาณเมตร60เซนนะครับ ชายคาก็25เซนนะครับ ซึ่ง ดูความแข็งแรงแล้วเนี่ยนะไม่สั่นไม่แกว่งนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ขึ้นไปยืนก็ปกตินะครับ มันสามารถยื่นได้นะครับ ยื่นออกไปได้ ถึง2เมตรแหละนะครับเมตร80เมตร90นะผมก็เคยทำนะครับ เกือบเกือบ2เมตรนะครับ รวมชายคาแล้วก็2เมตรนะครับ ก็เป็นแนวทางนะให้กับพี่น้องนะครับ หรือเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้เยอะนะครับดีกว่าเราใช้มาตรฐานก็คือเมตร1เมตรกับเมตร20อย่างเงี้ยนะครับ อย่างมากก็เมตร50อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับรวมชายคาแล้วก็เมตร60เซน พอดีนะครับ หลังคาก็ ยื่นจาก เชิงชายได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็มีระยะ 25 เซนนะครับ แต่ถ้าเกินนี้ก็อาจจะสั่นนะครับสั่นได้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าชายคานี่ไม่ควรเกิน จากเชิงชายออกมาหรือว่าจากจันทันออกมานะครับไม่ควรเกิน 25 เซนนะครับ 20 เซนนี้ก็กำลังดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็แผ่นมันหนาหน่อยก็ยื่นออกมายาวได้นะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับ เป็นเรื่องดีๆอีกอันนึงนะครับ มาฝากพี่น้องนะครับ ก็หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ